ปัญหาขาผู้หญิง หนึ่ง ลื่นล้ม สอง ยุงกัด สาม ซุ่มซ่าม สี่ ไขมันและเซลลูไลท์ ห้า เส้นเลือดขอด เฮ้อ ชีวิต ถ้าขาจะพังพินาศอ้วนเพลเละเทะขนาดนี้ ครีมยี่ห้อไหนเทวดามาจากไหนก็เอาไม่อยู่
ไม่ใช่สนุก
นี่แองเจิลบาบรานี่นา เกี่ยวอะไรกับยกทรง เลกกิ้งขาเรียว ก็ใช่นะสิ Angel Baba เขามีสินค้าเยอะแยะจะตาย อันนี้จะเป็นเลกกิ้งขาเรียว ไม่ใช่ถุงน่องนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าถุงน่องเนี่ยบางทีก็ขาดง่าย บางทีคนอ้วนๆมากๆใส่อย่างเงี้ยก็กลัวว่ามันจะขาดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเลกกิ้งขาเรียวเนี่ยคือทอแบบหนามากเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง วันนี้เอามาโชว์ทั้งหมดสองแบบด้วยกัน แล้วก็มีแบบละสองสีจ้า แบบแรกจะเป็นแบบเปิดปลายเท้าสำหรับสาวๆที่ใส่ผ้าใบ หรือใส่ไปเล่นโยคะเพื่อความกระชับแล้วก็ไม่ลื่นนะจ๊ะ แบบที่สองเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มถึงปลายเท้า เวลาใส่ส้นสูงเนี่ยจะสวยงามมาก มีสองสีด้วยกันจ้า สีเนื้อกับสีดำ เลกกิ้งขาเรียวของ Angel Barbara เนี่ยยังช่วยเก็บไขมันส่วนเกินเซลลูไลท์ได้อีกด้วย เนี่ยใส่แล้วจะรู้สึกกระชับทันทีจ้ะ ไม่ต้องไปดูดไขมันให้แพงๆ กันแดดได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ยังกับใส่กางเกงขายาวอ่ะ แถมขาเนี่ยนะ ยังดูนวลเนียนละมุนนีละมุนนี ยิ่งใส่ยิ่งขาว ยิ่งใส่ยิ่งขาว ยิ่งใส่ยิ่งกระชับ บอกเลยว่าไม่ดูหลอกไม่ดูวอกเวอร์อีกด้วยนะคะ เพราะว่าสีเนื้อเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติสุดๆ อย่างเงี้ยจะไม่ให้ก็ตกหลุมรักได้ยังไง เห็นไหมแก้ปัญหาถูกจุดชีวิตก็ดีดี <laughs> ต้องขอขอบคุณ Angel Baba และกิ้งขาเรียวนะคะ